ตามไปทำงานก่อนนะนุ๊ก เดี๋ยวนี้เจอกันนะ
โอเคค่ะ ตั้งใจทำงานนะ นุกเรียกวินไว้ให้แล้ว เดี๋ยวก็คงมา
อ๋อจ้ะ
บ๊ายบาย
น้องๆจอดตรงนี้แหละ
แต่ยังไม่ถึงเลยนะพี่
เออตรงนี้แหละ อ่ะเอาไป100นะแต่อย่าบอกเมียพี่
ครับ
ต้องเป็นงี้อีกกี่วันวะ เป็นพ่อไอ้นายแท้เลย
เฮ้ย เดินกลางขนาดเนี้ยพ่อสร้างทางไว้ให้เดินคนเดียวมั้ง
ทำไม มีอะไรข้องใจเปล่าน้องถามได้นะ
ถามไปก็คงจะเสียเวลาคนจริงอ่ะเขาคุยด้วยหมัดเว้ย
เอาเลยปะล่ะฉันก็ไม่ชอบขี้หน้าแกมานานละไอ้ข้อศอกหมา
ทุยฉันชอบแกตายหน้าปลาไหลเข้ามาดิ
อ๋อปลาไหลเหรอปลาไหลเหรอฮะ
ได้แค่นี้เหรอฮะ มาดิ
เฮ้ยหยุดนะ ฉันจ้างพวกแกมาทำงานไม่ใช่ให้มากัดกันเหมือนหมาแบบนี้ ถ้าทำงานร่วมกันไม่ได้ก็ออกไปทั้งคู่นั่นแหละ
แต่เฮียครับ
ไม่มีแต่ดูสิของฉันเสียหายแค่ไหน
เฮียก็ให้อาร์มันออกคนเดียวดิมันเริ่มก่อนอ่ะ
แกเป็นเด็กขี้ฟ้องไงรับผิดชอบในสิ่งที่แกทำด้วยพรุ่งนี้ไม่ต้องมาแล้ว ไม่ต้องมาให้เห็นหน้าอีกนะ
โอ๊ย เป็นงี้ลูกไม่เอาฉันไว้แน่ๆเลย เออในพุ่มเพื่อนในพุ่ม สวย
อามเอาผ้าไปซักหน่อยสิ ทำไมอาร์มถึงไม่ช่วยนุกทำงานบ้านบ้างอะ
แป๊บนึงใกล้จบแล้วเนี่ย
แต่มันจะไม่มีอะไรใส่อยู่แล้วนะอาร์ม
ก็บอกว่าแป๊บนึงไงยังไม่จบ
แต่ว่าแดดมันจะหมดแล้วนะ ไอ้อาร์ม ไม่คิดจะหางานทำเลยหรือไงนี่แกจะอยู่บ้านขี้เกียจสลังยาวไปถึงเมื่อไหร่ ถ้าแกยังไม่หางานทำฉันจะเลิกกับแกฉันไม่ทนแล้วเว้ย
เอ้ย เมียจ๋า พอได้ทำงานโรงงานก็ดันมาโดนไล่ออกอีก โอ้ ชีวิต
เอาอะไรอ่ะพี่
คือ พอจะมีงานอะไรให้ผมทำไหมครับ
ไม่มีอ่ะไม่รับ
แต่ว่า
ก็บอกว่าไม่มีไง ออกไปได้แล้วเกะกะลูกค้าคนอื่น
โทษนะครับ รับคนสวนไหมครับพอดีผมหางานทำอยู่
ไม่อะครับ ขอโทษทีนะ
เอาอะไรดีจ๊ะ แต่รอหน่อยนะ ตอนนี้คิวเยอะมาก
ผมไม่ได้จะมาซื้อข้าวครับผมจะมาหางาน
ร้านฉันไม่มีอะไรให้ทำหรอก ร้านเล็กนิดเดียวเอง
เด็กเสิร์ฟก็ได้ครับหรือว่าอะไรก็ได้ครับผมทำได้ทุกอย่างเลย
ไม่เอาอ่ะ ฉันไม่อยากรับพนักงาน
ล้างจานก็ได้นะครับคือผมทำงานบ้านเก่งมาก
ก็บอกแล้วไงว่าไม่เอา
ผมขอร้องแล้วนะ
โอ๊ย ฉันจะทำมาหากินอย่ามาเกะกะไปได้แล้วไป
รับเหมาก่อสร้าง 5PM เหรอ เฮ้ยเอาวะ ทางเลือกสุดท้ายละ ไปทำงานก่อนนะนก
อย่าลืมกินข้าวให้หมดด้วยนะ แล้วก็ตั้งใจทำงานล่ะ อย่าเกเร รู้หรือเปล่า
เข้าใจครับ เดี๋ยวจะรีบกลับมานะ ขอบคุณนะน้อง เหมือนเดิมนะ อย่าบอกเมียพี่ล่ะ เฮ้ย อย่างน้อยก็ไม่อดตายแล้ววะ
นี่เด็กใหม่ใช่ไหม เห็นเงอะเงอะงะงะเหมือนไม่เคยทำงานนี้มาก่อน
พอดีเคยทำแต่งานโรงงาน
เอานะเดี๋ยวก็ชิน รู้ไหมวิธีที่จะทำให้ผ่านพ้นไปได้แต่ละวันเนี่ยต้องทำยังไง
ต้องทำยังไงเหรอ
ก็นอนไงครับ <laughs> อ้าวขำขำขำใหญ่เลยดิ <laughs> ไม่ต้องกั้นหลักยิ้มมันออกมา <laughs> ไปลุยงานกันต่อเดี๋ยวพักนานเท่าแก่เล็งหัวเอา
กลับมาแล้วครับ
อ้าวอามทำไมวันนี้กลับช้าจังงานเยอะเหรอ
แหมคิดถึงอามาสิ
ก็ต้องคิดถึงสิ มาเดี๋ยวหนูเอากล่องข้าวไปล้างให้
เอ่อ นี่จ้ะ
แล้วทำไมสภาพถึงเป็นแบบนี้ ตัวก็เหม็นเหงื่อด้วย ที่โรงงานใช้งานหนักเลยเหรอ
ช่วงนี้งานมันเร่งอ่ะต้องรีบทำให้เสร็จก่อนสิ้นเดือน
โห น่าสงสารอ่ะ อามคงเหนื่อยแย่เลย ถ้างั้นอามรีบไปอาบน้ำเถอะ นุกทำกับข้าวรอแล้ว
ครับ ดีจังกลับจากที่ทำงานเหนื่อยๆก็เจอเมียที่น่ารักแถมยังเอาใจใส่ด้วย
ปากหวานนะเนี่ย ไปทำอะไรผิดมาหรือเปล่า
ใครจะกล้าล่ะเมียดุจะตาย จะปิดไปได้อีกนานแค่ไหนวะ
นี่
โอ้โห วันนี้ส้มตำคอหมูย่างก็มาว่ะ
ก็เห็นบ่นว่าเบื่อนี่
มันจริงนี่ กินแทบทุกวัน ไหนจะไก่ทอดบ้าง ไข่ต้มบ้าง กินจนปีกจะงอกอยู่แล้วเนี่ย
แต่มันก็ทำให้มีแรงทำงานใช่ไหม
ครับ เรื่องนี้อำเถียงไม่ได้จริง
กินสิ นี่กินกับสาหร่ายจาบันด้วย
ครับ เออนุก เดี๋ยวสั่งสาหร่ายจาบันมาเพิ่มหน่อยนะ ช่วงนี้เขามีโปรซื้อ2แถม1ด้วยนี่
นุกสั่งไปแล้วพรุ่งนี้ก็น่าจะมาส่งนะ
อืม ส่งไวเหมือนกันนะเนี่ย
เอออามพรุ่งนี้อามไม่ต้องไปทำงานที่โรงงานนี้แล้วนะ
อ้าว ทำไมอ่ะ
นุกเห็นโรงงานมาเปิดใหม่อ่ะตอนนี้เขารับสมัครคนอยู่เงินเดือนน่าจะมากกว่าโรงงานที่อามทำอยู่ด้วยมั้งพรุ่งนี้อามลองไปสมัครสิ
แล้วทำไมนุกถึงอยากให้อาร์มเปลี่ยนงานอ่ะ
ก็ช่วงเนี้ยนุกเห็นอามเหนื่อยๆเพลียๆก็เลยคิดว่าเผื่ออามจะอยากเปลี่ยนสภาพแวดล้อมที่มันดีกว่าเดิมอะ
อ๋อ อืม
แล้วโรงงานเนี้ยเขาใหญ่มากเลยนะนุกว่าน่าจะโอเคสวัสดิการก็น่าจะดียังไงอามไปลองดูก็ไม่เสียหายใช่ไหมล่ะ
ก็จริง เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้อาร์มจะลองไปสมัครดูนะ
อืม
โอ้ย จะรับปะว่า ฮัลโหลครับ
สวัสดีค่ะ คุณมีพัสดุตกค้าง
แก๊งคอลเซ็นเตอร์อีกแล้ว ตามตื้อไม่เลิก จะโทรมาทำไมอีกครับ อ๋อ ใช่ครับ ครับ ครับ เมียจ๋า อามได้งานแล้วนะ ตำแหน่งเดียวกับที่เก่าด้วย ไม่ต้องเรียนรู้งานใหม่ พรุ่งนี้พร้อมเริ่มงานได้เลย
เห็นไหมนุกบอกแล้วว่าอามต้องทำได้
เมื่อเช้ารีบไปสมัครงานน่ะ ก็เลยไม่ได้กินอะไร อ้าว แล้วนุ้งไม่ทำกับข้าวไว้เหรอ
อืมไม่ได้ทำอ่ะ
คิดไม่ออกเลยซิว่าจะทำอะไรอ่ะ ทำไก่ทอดเหมือนเดิมก็ได้นะโอเค
ก็อามไม่ได้ไปทำงานใช้แรงงานเหมือนเดิมแล้วนี่ งั้นวันนี้เราไปกินข้าวข้างนอกกันนะฉลองที่อามได้งานใหม่ด้วย นุกรู้ความจริงหมดแล้วแหละ ทำไมอามกลับบ้านมาตัวมอมแมมทุกวันเลย
ที่เดิมเลยครับพี่
เฮ้ย เฮ้ย พี่ ตามคันนั้นไปเลยค่ะ ไปสิ พี่ทิ้งระยะหน่อยดิ เดี๋ยวเขาก็รู้ว่าเราตามหรอก จอด นี่มันไม่ใช่ทางไปโรงงานนี่ อามาที่นี่ทำไมอ่ะ
ไปเพื่อน ไป
อ๋อ ที่กลับบ้านมาแล้วตัวคลุกฝุ่นเพราะแบบนี้เองเหรอ แล้วทำไมอามต้องโกหกด้วยอ่ะ โปรตีนทั้งนั้นเลย แบบนี้แหละ อามจะได้กินอิ่ม มีแรงทำงานทั้งวัน
โอ้โห ถ้ารู้งี้นะ เขาไม่เบื่อไก่ทอดของนุกหรอก
นุกแค่อยากช่วยดูแลอามบ้าง เห็นอามกลับมาแต่ละวันนะ ตัวมอมแมมสุดๆ
นุก อามขอโทษนะ ที่มีอะไรไม่ยอมบอกอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอก นุกก็ต้องขอโทษนะ ที่ทำให้อามรู้สึกเหมือนต้องลำบากอยู่คนเดียว อึดอัดมากเลยใช่ไหม แต่จริงๆ อามได้งานใหม่ อามก็บอกนุกได้นี่
ตอนแรก อามกลัวว่านุกจะไม่พอใจเรื่องที่อามเปลี่ยนไปทำงานก่อสร้าง ขอโทษนะ
ช่างมันเถอะ เรื่องมันผ่านมาแล้วอะ แต่อามย้ายไปอยู่ที่ใหม่อะต้องใจเย็นให้มากกว่านี้นะ อย่าใช้อารมณ์ในที่ทำงาน เดี๋ยวจะโดนเขาเพ่งเล็งอีก
ครับผม อามสำนึกผิดแล้วครับ สัญญานะว่าจะไม่ให้เกิดเรื่องแบบนั้นอีก จริงๆนะ คราวเนี้ยอามจะตั้งใจทำงาน แล้วก็คว้าตำแหน่งพนักงานดีเด่นมาให้ได้ด้วย
จ้าพ่อคนเก่ง ไป ช่วยพับผ้าหน่อย หิวข้าวไม่ใช่หรอ จะได้ออกไปกินข้าวกัน
ได้เลยครับผม